ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเล่นตัวเกม FunDrama หรือว่าแอป FunDrama อีกเช่นเคย ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะหาเหรียญในตัวแอปนี้ ผมจะทำการทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอที่ผมได้ทำการสอนเพื่อนหาเหรียญไป ใครที่อยากจะหาเหรียญก็สามารถกดเข้าไปเลยนะครับ จะมีลิงก์คลิปสำหรับการถอนเงิน เฮ้ย จะมีลิงก์คลิปสำหรับการหาเหรียญให้เพื่อนดูอยู่ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินให้เพื่อนดูเลยดีกว่านะครับ ว่าจะสามารถทำการถอนเงินได้จริงไหม หรือว่าถอนเงินได้จริงหรือเปล่านะ ซึ่งในส่วนของการถอนเงินในแอปนี้ ก็จะกดคลิกเข้ามาในคำว่าของฉัน แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาจะเจอคำว่าไถ่ถอนนะครับหนึ่งที่ ให้เราสามารถกดคลิกเข้ามาเลยเลยหนึ่งที่นะครับ พอเรากดคลิกเข้ามาแล้วก็คือจะเป็นรูปร่างหรือว่าหน้าตาแบบนี้ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะทำการถอนออกทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะ ซึ่งจะสามารถยังถอนเงินได้หรือเปล่า เออ ยังถอนเงินได้อยู่หรือเปล่าสำหรับตัวแอป FunDrama ตัวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูไปพร้อมกัน ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนเงินของ True Money Wallet ตัวนี้ก็จะเป็นการถอนเงินของตัว PayPal นั่นเอง ซึ่งสองตัวนี้เราจะทำการถอนเงินได้ทั้งสองตัว แต่ว่าจำนวนเงินเราอาจจะอัพเพิ่มจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย จาก สองร้อย เป็น สี่ร้อย ก็มีนะครับสำหรับการถอนเงินทั้งสองตัว เดี๋ยวกดคลิกเข้ามาตรง PayPal ให้เพื่อนดูก่อนนะ ซึ่ง PayPal เฮ้ยทุกคนอัปเดตมาใหม่แล้ว ปกติจะมี สองร้อย กับ สี่ร้อย นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย นะครับสำหรับที่เจอตอนนี้นะครับ ขั้นต่ำก็คือ สองล้านห้าแสน เหรียญ จะแลกได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย บาท สูงสุดก็คือจะเป็น สองร้อย บาท สำหรับตัว PayPal จะใช้อยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะ เออ เยอะอยู่นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการถอนเงินของ True Money Wallet ขั้นต่ำ สิบ บาท ใช้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญ สูงสุดในการถอนเงินในแอปนี้ก็คือจะเป็นอยู่ที่ สี่ร้อย บาท ใช้อยู่ที่ สิบ ล้านเหรียญ เออ ทุกคนเยอะนะ สำหรับ สิบ ล้านเหรียญตัวนี้ ให้เรากดคลิกเข้ามาในส่วนจำนวนเงินที่เราจะทำการถอนเงิน อย่างเช่นของผมจะทำการกดถอนเงินของตัวนี้ก็กดคลิกเข้ามาเลย แล้วก็ให้เพื่อนรอ สาม วินาที แล้วก็ให้เพื่อนกดเห็นด้วย ตัวนี้ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet เฮ้ย ไม่ใช่ ใส่ชื่อด้านบน เดี๋ยวบอกใหม่ก่อนทุกคน ตัวนี้ใส่ชื่อ ตัวนี้เบอร์ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์อีกครั้งนะครับ นี่ ตัวที่ผมวงกลมไว้จะเป็นการใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อของ True Money ของเรานั่นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่อะไรให้เสร็จก่อนนะทุกคน ตัวนี้เราก็ทำการใส่อะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดคลิกเข้ามาตรงคำว่าแลกได้เลยนะครับหนึ่งที แล้วก็กดตรวจสอบ เพียงแค่นี้เราก็ทำการถอนเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ ทุกคน แอปนี้ผมไม่ได้เล่นมา สอง เดือนแล้วนะ เออ ตั้งแต่ถอนเงินไปก็ไม่ได้เล่นประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้ว ถือว่าไม่เล่นนานพอสมควรเลยสำหรับตัวแอปนี้ ก็เพิ่งกลับมาเล่นได้หมาดๆเลยสำหรับตัวแอป FunDrama ตัวนี้ ซึ่งใครสนใจก็สามารถทำการคลิกลิงก์ใต้คลิปไปเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนทำการดาวน์โหลดอยู่ ส่วนเกี่ยวกับการหาเหรียญผมก็จะทำการทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูเลย จะมีลิงก์ให้เพื่อนดูอยู่ สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็อาจจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ